สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็ฝาก FC ทุกคนด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ นี้เราก็จะมาตี gem กันนะครับ ท็อกบวก 2 ไป 3 นะครับ แล้วก็ Max นะครับ 2 ไป 3 เดี๋ยวรอเขามาเดลสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมหยุดเวลาไว้ให้นะครับ เอาสักครู่ครับทุกคน ระหว่างที่รอเขามานะครับ เราก็จะซื้อ gem เจ้าท็อกตอนนี้ก่อนนะครับ จริงๆก็เป็นเจ้าที่เรา ซื้อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับทุกคนมาแล้วนะครับ The Max นะครับก็ ทั้งหมดนะครับ 3 4 เม็ดนะครับ 4 เม็ดบวก 2 นะครับ แล้วก็ Max 0 นะครับ อีก 3 นะเข้าใจไม่ผิดนะครับ ทำไมนานเนี่ย โอเคครับ บ่า ก็รอบนี้โดนไป 500 นะครับ 50 บาทนะครับ ชะตาย่อมมีความเสี่ยงนะทุกคนเราก็ เนื่องจากท็อกมีน้อยกว่านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะทำการเจิมได้เลยนะฮะ พร้อมจะ action แล้วนะครับ มาครับเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ มาครับตีขึ้นบวก 3 จะเป็น gem Max เลยนะครับ ติดว่ะเฮ้ยติดว่ะ <laughs> มาว่ะหนึ่งมาว่ะหนึ่ง <laughs> อันนี้แตกไปเว้ยแตกไปเลยแตกไปเลย บูชายเฮ้ยมันแตกเฮ้ยเฮ้ยมันแตก เฮ้ยติดแล้วว่ะเฮ้ยเด็ดเข้ อะไรครับเนี่ย โอ้โห มาว่ะทุกคนมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ <laughs> มาหมดเลยครับทุกคนโอ้โหแตกชิบหายท็อกแม่งไม่ขึ้นนะครับโอ้โห สุดยอดว่ะ ทุกคนมาว่ะ เฮ้ย มาครบครับทุกคน โห500 บาทครับคุ้มมากนะครับ คุ้มเลยนะครับ ดีใจกับผมด้วยนะทุกคน ก็คลิปนี้ขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับก็ฝาก FC ทุกคนด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ก็ได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็เราจะมาเสียเงินกันดีตอนที่ได้เจมแล้วนะครับก็สวัสดีครับผม